กับน้องนัทณัฐสิทธิ์ค่ะ
เธอยังทำตัว เฉยชา ตลอดเวลา ใกล้กัน ทำเหมือนเธอไม่หวั่นไหวทำเหมือนเธอแน่ใจ ไป แล้วทำไมฉันยังอบอุ่นใจ อาจเพราะฉันเห็น บางอย่าง อยู่ระหว่างความ ใช่ไหม วันที่ใจฉันอ่อนแอ วันที่ใครก็ไม่แคร์ เห็นแค่เธอเป็นคนที่ห่วงใย ถ้ามันคือความรักเธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ บอกมาถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็จะได้ไม่เพ้อใจ ที่เธอคอยจะหลับตาแปล ว่าใช่ใช่ไหม ถ้ารักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคนเดียว เธออาจไม่ค่อย มั่นใจ อยากบอกว่าฉัน เหมือนกัน คนที่ใจไม่เข้มแข็งแอบรักคนที่ปากแข็ง เธอก็ยังจะแกล้งกันได้ลง พร้อมกันนะ ถ้ามันคือความรักเธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ บอกมาถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็จะได้ไม่เพ้อใจ ที่เธอคอยจะหลับตาแปล ว่าใช่ใช่ไหม ถ้ารักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคนเดียว
ฮุกสุดท้ายแล้วนะครับ เรามาร้องไปพร้อมกันนะครับ
ถ้ามันคือความรักเธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ บอกมาถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็จะได้ไม่เพ้อใจ ที่เธอคอยจะหลับตาแปล ใช่ใช่ไหม ถ้ารักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคนเดียวเธอขอช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ บอกนะถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็จะได้ไม่เพ้อใจ ที่จะคอยตลบตา แล้วว่าใช่ใช่ไหม ถ้ารักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคนเดียว ถ้ารักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคน เดียว
ไม่ได้มาแค่เพลงเดียวนะครับผมวันนี้ เรามามีจังหวะกันมากขึ้นสักหน่อยดีไหมฮะ ใครยังจำท่าเต้นได้เต้นกับนัทได้นะเต้นโชว์นัทได้นะครับ
รู้ไหมจริงๆว่าฉันเป็นคนขี้เหงา แต่พอเจอรอยยิ้มของเธอทำให้ใจของฉันไม่เหงาเลย ไม่รู้ทำไมกับเธอต้องเสียอาการจะมาทำให้ใจวุ่นวายอย่างเงี้ยมันคงไม่ได้การรู้ดีไม่ควรไปรอไปเล่นกับเธอ แม้อันตรายก็ยังเข้าไปใกล้เธออยากลองดีดีดี Can we try baby เธอสักที ถ้าฉันจำเป็นต้องดื้อกับใคร ก็ขอให้เป็นเธอดื้อกับเธอได้ไหม ขอสักคนนะ baby I'm naughty boy you know me คิดดื้อแค่เพียงกับเธอเท่านั้นสัญญา จะไม่ดื้อไม่สนไม่สนใจใคร จะไม่รักไม่หลงไม่มองผู้ใด จะไม่แคร์ไม่คิดถึงคนอื่นไกลคิดถึงเธอผู้เดียวเป็นไหมไหมขอให้ฉันได้ดื้อกับเธออีกนิดอีกสักแค่เพียงฉันเพียงไม่นานแค่คิดไม่ถึงอาทิตย์ยังคิดถึงเธอยังนอนละเมอแค่ภาพที่เบลอก็เป็นกับเธอแค่เพียงคนเดียว รู้ดีไม่ควรไปรอไปเล่นกับเธอ แม้อันตรายก็ยังเข้าไปใกล้เธอ อยากลองดีดีดี Can we try baby อยากถามสักที ถ้าฉันจำเป็นต้องดีกับใคร ก็ขอให้เป็นเธอดีกับเธอได้ไหม ขอสักคนนะ baby I'm naughty boy you know me จะดื้อแค่เพียงกับเธอเท่านั้น ถ้าฉันจำเป็นต้องดื้อกับใคร ก็ขอให้เป็นเธอดื้อกับเธอได้ไหม ขอสักสมนะ baby I'm naughty boy you know me จะดื้อแค่เพียงกับเธอเท่านั้นฉันจะดื้อ เธอทุกวัน ดื้อ กับเธอเท่านั้น ดื้อ กับเธอได้ยัง ดื้อ only one ถ้าฉันจำเป็นต้องดื้อกับใคร ก็ขอให้เป็นเธอดื้อกับเธอได้ไหม ขอสักสมนะ baby I'm naughty boy you know me จะดื้อแค่เพียงกับเธอเท่านั้น ถ้าฉันจำเป็นต้องดื้อกับใคร ก็ขอให้เป็นเธอดื้อกับเธอได้ไหม ขอสักสมนะ baby I'm naughty boy you know me จะดื้อแค่เพียงกับเธอเท่านั้นสัญญา เธอทุกวัน ดื้อ กับเธอเท่านั้น ดื้อ กับเธอได้ยัง ดื้อ only one
ยังไม่พอยังไม่พอขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้องณฐอีกหนึ่งครั้งค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครั่
นี
บ
วันนี้ดูไม่ดื้อเท่าไหร่
ครับ อ๋อวันวันนี้เรียบร้อยครับ เพราะว่ามากับเรมี่เราก็จะเรียบร้อยนิดนึงครับผม
นี่ อยากให้ดื้อไหมจ๊ะอยากเหรอ
อ๋อชอบดื้อๆเหรอครับ
ดื้อ
ชอบเด็กดื้อเหรอ
ชอบเหรอ ถามใครอันนี้ถามใคร อันนี้ถามใครเอ่ย
อ๋อถามถามแม่แม่ครับ
อ๋อ
สวัสดีสวัสดีพี่เจนี่นะครับ
โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีน้องณฐอีกหนึ่งครั้งนะคะและนี่คือเรมี่ friend คนแรกของเรมี่ค่ะ นี่เดี๋ยวให้ณฐทักทายชาวฮาร์ดดิสกันแบบอีกสักหนึ่งครั้งอย่างเป็นทางการหน่อยค่ะ
ครับผมก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ สวัสดีหมามีสวัสดีเบฟ สวัสดีชาวฮาร์ดิสทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะครับผมนะเพจเอ็กซ์โปวันที่ สอง พฤษภาคมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงแฟนๆด้วยนะครับผมที่รับชมไลฟ์สดอยู่ทางช่อง TikTok เรมี่เพชรนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
นี่สวัสดีค่ะอ่ะเดี๋ยวให้น้องณฐนั่งกันสักนิดหนึ่งนะคะแต่ณฐไม่ได้มาคนเดียววันนี้
อ่าใช่ครับผม
มีน้องน่ารักอีกหนึ่งที่โอ๊ยแต่ละ
วัน
เห็นอยากอยากอุ้มมากเลยอยากอุ้มมากนี
วันนี้พาลูกมาด้วยนะครับใช
่ลูกสาวลูกสาว
่
สวัสดีค่ะ เฮ้ยน่ารักมาก
ตั้งแต่ที่อยู่อยู่ในห้องกับพี่เจนนี่เมื่อกี้พี่เจนนี่คือเล่นกับนัดประมาณยี่สิบเล่นกับเดซี่ไปประมาณแปดสิบ
น่ารักมากเลี้ยงแมวเหมือนกันไงแล้วเวลาเจอแมวก็คือแบบ
น่ารัก ใช่
แล้วคือ เคยเห็นน้องเดซี่กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เคยเห็นฮะ
สวยมากสวยแบบสวยมากคือ อยากจะลบคลิปแมวตัวเองทิ้งไปทั้งหมด
ยังยังไม่อนุญาตถ่ายภาพนะครับผม ขอโทษนะครับขอขอน้องพักผ่อนแป๊บนึงนะ
เอ๊ะ อ่า
รอรอเล่นรอเล่นครับ
คนนี้มันมี P P อะไรนะ P P A P D P D P A อะไรอย่างเงี้ยของแมวแมวมีไหมคะ C A C D C
พี พี เอ อ๋อ แมว แมวเป็น ซี ดี ซี C
C D C กฎหมายแมวคุ้มครองแมว
อีกแบบหนึ่งใช่ฮะ
โอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้น้องนัทนะคะที่อยู่กับเดซี่ด้วยนะฮะอ่ะมาเดี๋ยวน้องนัทเดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกันสักนิดนึงเกี่ยวกับเรมี่หน่อยดีกว่านะคะนี่
ได้เลยครับผม
เห็นอยู่แล้วว่านัทก็คือ รักสัตว์เลี้ยงสัตว์ด้วยอันนี้เป็นน้องแมวเรมี่เอ้ยน้องแมวเรมี่น้องแมวเดซี่
อ่าใช่ครับ
ของเราเลี้ยงมาตอนนี้อายุเท่าไหร่นะสอง
สองขวบกว่าครับผมคือ ตอนนี้ สองขวบสี่เดือนครับ
อืมเรากับแมวเนี่ยใครอายุน้อยกว่ากัน สองขวบ
นัดน้อยกว่าเพราะว่านัดสองจุดสองขวบ
สองจุดสอง
อันนี้สองจุดสี่อุ้ย
สองจุดสี่
ทำไมโตไวจังเลยเดซี่
เฮ้ยแล้วนั้นลุกแล้วลุกแล้วลุกขึ้นมาดู
เดี๋ยว เออ
ลุกขึ้นมาทักทายพี่พี่ชาวฮาร์ดดิสแล้ว
ไหน
นี่
เดี๋ยวป๊าป๊ารีบโตตามหนูนะคะ เปิด
เปิดเปิดอ่านสักนิดหนึ่ง
นิดนิดหน่อยหน่อย
น้องจะกระโดดออกไปหาพี่ๆไหม
ถ้ากระโดดไปทางไหนทุกคนต้องร่วมมือกับเรานะครับผม
ช่วยช่วยกันนะ
เราจะ
ตั้งท่านะอย่างนี้นะทุกคนนะ
เราจะดูแล พี่ดาราไปด้วยกัน
ได้ไหมเอ่ย นี่ น้องหันหลังเลย
ประมาณนี้แล้วกัน
พอเปิด โอเคนะคะเดี๋ยวเราได้แบบอ๋อคุยกับน้องนัทนะคะแล้วเดี๋ยวเราได้แบบเออทักทายกับน้องเดซี่แน่นอนเลยพูดถึงเรมี่หน่อยดีกว่านัทกับการเป็นเออเรมี่ friend คนแรกเรารู้สึกอย่างไรบ้าง
โอ้โหก็ จริงๆต้องบอกเลยว่ารู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับผม เพราะว่า คือนัทอะอย่างที่พี่เจนนี่บอกเลยว่านัทอะรักสัตว์แล้วก็เลี้ยงสัตว์อยู่แล้วด้วยนะครับซึ่งวันนี้ก็พาน้องมาด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ต้องบอกเลยว่านัทอะ ให้น้องทานเลมี่จริงอยู่แล้วด้วยครับผมแล้วก็
ค่ะ
เลมี่อ่ะเขาเป็นแบรนด์อาหารเกรดคุณภาพครับผม
ใช่เป็นเป็นระดับระดับพรีเมียมเลยใช่ไหมครับ
ระดับพรีเมียมเลยแล้วก็สูตรทุกๆสูตรนะครับผมเขาผ่านการคิดค้นโดยนักโภชนาการสัตว์แล้วก็
อืม ค่ะ
สัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วยจากโรงพยาบาลทองโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อครับ
ค่ะ ค่ะนี่พอได้มาเป็นเรมี่ friend ปุ๊บก็คือ
โอ้โห
มันทำให้คือเราเห็นแบบทุกคนที่คิดค้นออกมา
ไม่คือตอนแรกเราให้เขากินอยู่แล้วไงแต่พอเราได้มาเป็น Remy Friend ครับผมคือเราได้มาเห็นถึงแบบว่า ขั้นตอนแบบเบื้องหลังด้วย ซึ่งเราเห็นเลยว่าเขาใส่ใจในทุกขั้นตอนจริงๆครับผมในการเลือกวัตถุดิบและการคิดค้นสูตรอาหารต่างๆ
ค่ะ อืม
คือทุกอย่างคือเพื่อสุขภาพที่ดีของบริษัทเองจริงๆครับ
ค่ะ เอออันนี้ก็เลยยิ่งทำให้มั่นใจขึ้นไปอีกเนาะ
สุดๆครับผมพี่เจนี่
เออเออ โอเคอันนี้คือเออถามว่ามันใช่เหตุผลที่ทำให้นัทเนี่ยตัดสินใจเป็นแบบเออร่วมงานกับเรมมี่ด้วยใช่ไหมเอ่ย